สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจนจ้าพาท่องโลกบอนสีจะพามารู้จักกับบอนสีชนิดนี้ค่ะ นี่ค่ะหลวงราชเสน่หานะคะบอนเก่าบอนโบราณน่าเก็บ สีสันสวยงามสดใสค่ะ เรามาดูกันนะคะ ลักษณะใบ เป็นรูปใบโพค่ะ ใบโพ มีหูเป็นรูปใบโพเรียวๆยาวๆแบบนี้ กระดูกจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ สีเขียวเข้ม ผสมกับสีชมพูอ่อนๆ พื้นหลังของใบจะเป็นสีชมพูนะคะ สวยมาก มีสีขาวอยู่บ้างเล็กน้อยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ก้านของเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ มีเสี้ยน ไม่มีสะพานนะคะ หลวงราชจะไม่มีสะพาน เป็นเสี้ยนแบบนี้ ใบใหม่ก็จะมีเลยค่ะ ส่วนหูของเขาจะเป็นสีเขียว ใบออกใหม่ก็จะเป็นออกมาเป็นสีนี้เลยค่ะ สีชมพูเข้ม ค่อนไปทางสีบานเย็นเลยค่ะ พอเขากลางเต็มที่ เขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ เป็นบอนโบราณตัวหนึ่งที่น่าเก็บ เพราะสีสันสวยงามมาก ใบใหญ่มาก ใบนี้จะทิ้งใบละ เป็นธรรมชาติของบอนนะคะ เราจะเพาะพันธุ์โดยการผ่าหัวแล้วก็แยกหน่อ ต้นนี้เราแยกหน่อออกไปแล้วสองต้น ก็จะมีต้นลูกนะคะ นี่จะเป็นต้นแม่ เป็นปกติค่ะ ถ้าแบบบอนมันออกใบใหม่ เขาก็จะทิ้งใบเก่านะคะ แบบนี้ ช่วงหน้าหนาวเราหาน้ำรองไว้ค่ะ เขาจะไม่ทิ้งใบแล้วก็ หัวของเขาก็อยู่แบบนี้ สวยงามมาก น่าหาเก็บมาซื้อหานะคะ ตอนนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างแพงมาก อย่างต้นนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 4-5 พัน <laughs> ต้นเนี้ย โอเคค่ะ ยังไงก็ มี ความรู้เรื่องบอนอะไรก็เราก็มาสอบถามกันได้นะคะ ทักแชทมาหลังไมค์ได้เลย หรือทาง Facebook ก็ได้ค่ะว่า แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ ว่าบอนตัวนี้ชื่ออะไร ลักษณะแบบนี้มันใช่ไหม เพราะว่าบอนของเรา มีขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ทั้งที่เขาเอาไปจดทะเบียนขึ้นใหม่ แล้วก็ที่ผสมเอง แล้วก็เป็นบอนเก่าบอนโบราณจริงๆอะค่ะ มีเยอะมากมายเลยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้หลวงราชเสน่หาของเราก็ มีเท่านี้นะคะ ความรู้ที่เราจะมาให้กัน <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเจนจ้าจะพาไปชมกับบอนสีชนิดไหนก็ฝากทุกคนติดตามรับชมนะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนค่ะ